สวัสดีครับได้เวลาของข่าวนอกลู่นะครับนอกลู่ข่าวแรกเดินทางไปที่อำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรครับ ไปที่บ้านคุณเสด็จรัตนโคนครับเป็นอาสาสมัครทหารพรานนะครับ ที่บ้านนี้มีสัตว์เลี้ยง2ตัวครับตัวนี้เป็นแมวนะครับชื่อไข่เจียว และนี่ครับชื่อพะโลครับเป็นสุนัขเพศเมียทั้งคู่ครับตอนเช้าครับกินอาหารก็ดูนะครับต่างคนต่างมีจานแต่ว่ากินจานเดียวกัน เริ่มต้นด้วยจานของพะโลก่อนนะครับไข่เจียวก็มาแจมด้วยครับ เสร็จแล้วครับอาหารเม็ดของแมวครับ อาหารของไข่เจียวพะโล้ก็มาร่วมด้วยอีกเหมือนกันครับ หลังจากรับประทานอาหารเสร็จสรรพแล้วครับ ได้เวลาดื่มนมครับและดูดเหมือนเด็กนะครับ ปากก็ดูดเต้าหนึ่งมือครับหยอกเบาๆก่อนและเล่นกันนะครับมีทั้งหนักทั้งเบาบางจังหวะก็หวาดเสียวครับ หัวสุนัขนั้นใหญ่กว่าตัวแมวอะครับดูนะครับแต่เจ้าของทราบดีว่านี่คือการหยอกล้อแล้วก็ทราบว่ากัดยังไงขย่ำยังไงแมวไม่เจ็บครับและบางจังหวะแม่ออกลูกอันธพาลนะครับหิ้วกันเลยครับดูครับหิ้วคอกันไปอย่างเงี้ยครับ ตราบใดที่ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดไม่เจ็บนี่ก็ยังเล่นกันได้อีกนานครับ นอกลู่ต่อมาครับไปที่อำเภอจตุรัสจังหวัดนครชัยบุรีครับ ชื่อภาษาฝรั่งว่า Thai Silk Village ครับ หมู่บ้านไหมไทยอะครับ เขาบอกว่าหมู่บ้านเนี่ยครับที่บ้านส้มป่อยอำเภอจตุรัสโด่งดังมากในเรื่องการทำผ้าไหม ดูนะครับกระบวนการขั้นแรกตั้งแต่เริ่มต้นสาวไหมจนกระทั่งทอเป็นไหมให้เห็นกันจะๆมีโฮมสเตย์ด้วยครับพักที่นี่แล้วเห็นการทำไหมการทำผ้าไหมอย่างครบครันทีเดียว โปรดสังเกตครับ งานนี้เป็นงานหมู่บ้านผ้าไหมครับ แขกเรือที่มาร่วมงานล้วนแต่แต่งตัวด้วยผ้าไหมทั้งสิ้นครับ ผ้าทอมือผ้าฝ้ายผ้าไหมเป็นผ้าที่ผลิตที่บ้านส้มป่อยทั้งนั้น และด้วยความที่ทุกอย่างที่นี่เป็นไทยหมดเลยนะครับโพเดียมหรือว่าแท่นสำหรับประธานกล่าวเปิดงานครับ แทนที่จะเป็นแท่นแบบฝรั่งครับดูนะครับ ขาตั้งนั้นเป็นข้องหรือว่าตะข้องใส่ปลาขนาดยักษ์
หนึ่งเพื่อเปิดตัวหมู่บ้านท่องเที่ยวไหมในรูปแบบโฮมสเตย์ให้เชื่อมโยงกับการท่องเที่ยวของผู้ประกอบการท่องเที่ยวผู้นำชุมชน
และที่วางกระดาษกล่าวเปิดงานครับ เป็นกระด้งครับ นี่ครับทุกอย่างเป็นไทยจริงๆ
และประชาชนในชุมชน เชิญท่านประธานได้กล่าวให้โอวาท
และส่งท้ายไปที่อำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงาครับ อบต.บางทองครับจัดงาน3วัยสารคน3วัยได้ร่วมกันทำมากมายเหลือเกินครับ โดยเฉพาะผู้สูงอายุครับ มีทั้งแม่รับประทานหมากสมัยโบราณครับเด็กรุ่นนี้อาจจะไม่รู้จักแล้วครับตะบันหมากเนี่ยครับ และมาถึงกระบวนการทำขนมหวานในบ้านครับบัวลอยครับ คุณปู่นั้นขูดมะพร้าวด้วยกระต่ายและดูครับคุณป้าคุณย่าคุณยายก็เนี่ยครับ มีทั้งบัวลอยแล้วก็ขนมต้ม ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดครับอยากจะขูดมะพร้าวแบบคุณลุงบ้าง ดูท่าทางก็ใช้ได้ทีเดียวครับ และสุดท้ายครับงานแต่งงาน3วัยได้ร่วมกิจกรรมเดียวกัน เด็กก็กั้นประตูเงินประตูทอง วัยผู้เฒ่าผู้แก่ก็จ่ายสตังค์สิครับท่านรองผู้ว่า แล้วก็วัยแต่งงานครับนี่ครับ เป็นการแต่งงานสมมุตินะครับเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็สมมุติ เตรียมแล้วครับรดน้ำสังปรากฏว่า เจ้าบ่าวนอนดึกมากไปหน่อยครับเป็นลมครับดูครับ เอาไงดีครับเจ้าบ่าวตัวจริงเป็นลมไปแล้วครับมองหาตัวแทนครับ ต้องเอาหนุ่มแต่งตัวดีหน่อย คนนี้ก็แล้วกันครับ รองผู้ว่าราชการจังหวัดแต่งตัวดีที่สุดมาเป็นเจ้าบ่าวมวยแทนครับ แม่ท่าทางกระมิดกระเมียนอายก็อายเขินก็เขินเคราะห์ดีที่วันนี้คุณนายไม่ได้มาด้วยครับ ชำเลืองไปทางซ้ายแล้วก็คงคิดในใจว่าแม่ถ้าเป็นจริงก็น่าจะดี
ช่อง7ช่อง3ช่อง4ช่อง9ช่อง8อะไร
พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับข่าวนอกลู่